안녕하세요 สายดองเกาหลีมาแล้วจ้า วันนี้ป้ามาถึงร้าน Sheese owl นะคะ อยู่ที่สยามวันชั้น ห้า ค่ะ ทานไปชมวิวในกลางเมืองกันนะจ๊ะ สายดองต้องห้ามพลาดเลยค่ะ ชีสนะคะ เต็มอิ่มสั่งไม่อั้นค่ะ สายดองก็จัดไปเลยนะจ๊ะ กุ้งดอง ปลาแซลมอนดอง มอยส์ลาชีส ผัก มีทุกชนิดเลยจ้า นี่แซลมอนดอง ไข่ดองน้ำปลา เอ้ย ไข่ดองซีอิ๊วค่ะ ป๊อกโตกินะคะ นี่ชิ้นโตๆเลย วันนี้เราสั่งน้ำซุปอยู่สองอย่างนะคะ ซุปกังนำค่ะ แล้วก็ซุปดำดำหวานชุ่มใจนะคะ ซุปกังนำก็จะออกเผ็ดร้อนนิดหน่อยนะคะ ทานได้อร่อยค่ะ เราก็สั่งเลยนะคะ สารพัดเห็ดค่ะ โอ้โห เขาบอกว่าสดทุกลายค่ะ สดทุกจานเลยนะจ๊ะ นี่จานจานนี้ก็เป็นหอยนางรมสไปซี่นะคะ เนื้อโครุบุตะ แล้วก็เนื้อสันในนะคะ เนื้อออสเตรเลียค่ะ อร่อยมาก อาหารสดจริงๆค่ะ นี่อันนี้มอยส์ลาชีสนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เต็มถาดเลยค่ะ สายชีสต้องห้ามพลาดนะคะ อืม ป้าก็ชอบมากๆเลย นี่นะคะ สายผักค่ะ ผักน้ำซุปเนี่ยหวานมากๆ โอ้โห คำต่อคำ อุ๊ย พูดไปก็น้ำลายไหลไปเลยนะจ๊ะ หอยดองค่ะ หอยเนี่ยแกะยากมากเพราะมันสดนะจ๊ะ ดูสิคะ <laughs> มาไข่ดองกันจ้า ใครเคยกินไข่ดองก็ต้องรู้เลยว่าสีสันแบบนี้มันเป็นยังไง นี่ตามด้วยกิมจิเลยจ้า อ้าว ลุงก็ตามมานะจ๊ะ อันยอง อันยอง คัมสมิดา จานนี้ซีฟู้ดนะคะ ลุงก็ชอบไม่พลาดเลยนะ ยกให้ลุงคนเดียวเลยจ้า ลุงจัดเต็มไปเลยนะ อ้าว ชีสก็เลยเอาเลยค่ะ เนื้อนะคะ สันนอกของออสเตรเลียค่ะ หมึกดองนะจ๊ะ หรือว่าหมึกสายต๊อกบกกิ โอ้โห ป้าก็เหมาเต็มจานเลยจ้ะ อ่ะ เติมซุปไป น้ำซุปดำ โอ้โห ว้าว กุ้งดองนะฮะ ค่ะ ป้าก็เหมือนเดิมค่ะ สายผักนะจ๊ะ ต้องแคะ ต้องแนมผักไปด้วยจ้ะ เห็นไหมคะ วิวที่สยามสวยงามนะจ๊ะ อ้าว มาแล้ว ข้าวยำเกาหลีของโปรดป้าจ้า ในกระทะร้อนเลยนะจ๊ะ นี่เป็นไงคะ ควันกรุ่นเลยนะคะ สไตล์เกาหลีจริงๆค่ะ วัตถุดิบของเขา โอ้โห เขาบอกว่าเด็ดจริงนะ ใครไม่เคยลองป้าขอแนะนำร้านนี้นะจ๊ะ เขาจะมีอยู่สองสาขาค่ะ Sheese owl อยู่ที่สาขารังสิต แล้วก็ที่สยามวันชั้นห้านะจ๊ะ อ้าว ตัวนี้ไชด้าชีสค่ะ ว้าว กุ้งสดๆเลยนะ ยืดเข้าไป ยืดเข้าไป นี่กุ้งมันเด้งจริงค่ะ อ่ะ ซีฟู้ดมาแล้วจ้า โอ้โห เต็มคำตามด้วยกิมจินะคะอ่ะ ข้าวเสร็จหวานต่อค่ะ บิงซูของเขานะคะ อร่อยมาก แล้วก็มีชีสนะคะ เป็นก้อนๆให้อีกสี่ชิ้นนะคะ เป็นบิงซูมะม่วงชีสค่ะ อีกถ้วยก็เป็นบิงซูผง โกโก้อ้อยผงโอวัลติน แล้วก็ผงถั่วเกาหลีจ้ะ ขอบอกว่ามันฟินเวอร์มากป้าชอบชอบ เพราะว่าไม่ไม่หวานนะคะ ใส่นมสดของเขาจะเป็นสูตรของทางร้าน นมสดก็ใส่ผสมกับนมข้นหวานนะคะ จะออกไม่หวานค่ะ ขอบอกว่าบิงซูเขาแบบเหมือนปุยนุ่นเลยนะจ๊ะ โอ้โห ป้านี่แบบว่า ถ้าไม่เกรงใจนะจะสั่งสองชามเลยนะคะ แต่มันอิ่มซะก่อนค่ะ ดูสิผงมันปรุยมากๆเลย โอ้โห ฟินค่ะ เซตนี้นะคะ ห้าเก้าเก้า บวกบวกนะคะ รวมภาษีแล้วตกคนละ เจ็ดร้อยห้า บาทจ้ะ นะ ตามไปกันนะ ลองกินดูว่าป้าโม้หรือเปล่า ถ้ายังไงลองผ่านไปแวะกินเลยนะจ๊ะ อร่อยสุดใจจ้า